เยี่ยม ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์มะลาหันษา ในช่วงกับเกมอะไรทายดูนะคะพี่ตั้งเอง <laughs> พบกับช่วงเกมอะไร
ทายดู
วันนี้นะคะเราจะมากินมะลา
มาล่า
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 มาล่า กับคอนเทนต์ที่มีนมข้นนะคะ
นมข้นไว้แม่แม่นมข้น แยมส้ม วาซาบินะคะ
ค่ะ แล้วก็
ผงมาล่า
ผงมาล่า โอเคค่ะ วันนี้เราจะเล่นกันด้วยการจับฉลากนะคะ
ดีที่สุดแล้วค่ะ กินได้กับว่า
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย อร่อยได้ไงวะ
ได้พริกนะคะ จริงๆมันต้องแบบมีอันนี้เนาะโอ้ยจิ้มขนาด
นะ
กับพริกนะคะ เหมือนเราทำ เอ เอส
ได้วาซาบิแล้วไหมมึง
เผ็ดนะนะ
หมูแดงแล้วกู อารมณ์ตามสภาพห่อเดี๋ยว
ต่อไปนะคะ อุ้ย รอบของนิ้วมงมงค่ะ อย่าดูอย่าดูค่ะ
สาธุเยี่ยมนะคะ
วาซาบิค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แยมนะคะ แยม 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 กินแยม รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย โอเค อร่อย จะไปตัดเอง จะตัดเองด้วยเหรอ เยี่ยม สักทีก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ยัง จริงๆเขาควรใจน้องไม้ไทยเนาะ แต่แบบยักษ์รบกวน
อะไรปะ มันอร่อยนะ มันหวานนะ
มันเหมือน กินเยลลี่ ไม่ได้ อืม ไม่ได้
ต่อไปนะคะ ตามมิว เยี่ยมเถอะค่ะเยี่ยมเถอะจ้า เองจ้า เยี่ยมเถอะจ้า นมข้น ไม่ได้มาสามีจองพี่จะได้ตัดนมข้นนะคะ มิวมองงได้กินนมข้นนะคะ
เฮ้ย เผ็ด เอาหมูเหมือนเดิม อืม
รสชาติเป็นไงบ้าง <sighs> ได้พริกนะคะ
แต่ปีอยากกินพริกเผ็ด เอ่อ คงต้องตัดยับเลยแหละ ปีว่า อืมไม่ได้ไม่ไหว ฉันต้องเริ่มจากศูนย์นะ
ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้า กินพริกมะนาวเพิ่มพริกอีกไม่เข้า <gasps> นมข้นค่ะนมข้น เฮ้ยได้กินนมข้นสักที เหมือนเราทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เดี๋ยวกินน้ำได้ไหม ไม่เข้า <laughs> มิวตอนนี้ไม่ได้กินพริกไหมคะ น้องยังไม่ได้กินพริกเลยเหรอมิว โอเคค่ะ
เออ เอาพริกมาพริกมาพริก มาเอาพริก
วาซาบิ
ประกอบ
สมประกอบอย่างนะ
มันจะได้สมประกอบ
กินน้อยเดียวมันขาดต่ออี้กับเพชรเรากินดิ
คนอื่นหวานนี่คนดูเขามาเนี่ยคนดูเขามัน
อันนี้คือจิ้มแล้วนะคะจิ้มแล้วนะ จิ้มแล้วนะ จิ้มแล้วนะ
มาเนี่ยไปปีใส่ คนดูผสมประกอบ แล้วคนดูผสมประกอบเดี๋ยวปีกเดี๋ยวปีกต่อไซส์ขึ้นเลยอะ
นี่นะคะ ใส่ให้มิวค่ะ ใส่ให้
ปอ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 โอเค กินเลย ต้องทำรีแอคเลยนะตอนกินแล้ว
ไปนะคะ พริกค่ะ กินพริกอีกแล้ว เผ็ดอะ
สนใจไหม อ๋อ
ต่อไปค่ะ แยม
เยี่ยมบ่อยจัง
กินพริกตลอด วาซาบิจ้า
ตอนนี้มีคงจะต้องตักนิ้วทีเลยนะ <laughs> ล้อตัวเกี่ยวนี่นะ
ไม่ค่อยเผ็ดก็ได้หรอก มั่ง
ได้ยังไง
วาซาบิ วาซาบินะคะ ค่ะ วาซาบิจ้า เผ็ด <coughs> ใส่เยอะๆ เยอะ
เยอะๆแล้ว
ๆ ได้ไหม <coughs> ได้ไหม
อืม
เผ็ด <coughs> อ่ะเหงื่อออกอะ ได้ใช่ไหม <coughs> ต่อไปค่ะ วาซาบิค่ะ
ใช่ใช่ว่า อ่ะกินพริกแล้วกินพริก
เออ
ทำไมกินแต่น้ำอ่ะ
ผิดค่ะ
เอ้ยบ่ไหวแล้วเมียวเราเรื่องตลกพี่ฟัง เราเราเรื่องตลกพี่ฟัง เรื่องยังไง เรื่องนี้เรื่องตลก
เรามีอย่างเรื่องอย่างเป็นเรื่องตลกเลย ชอบก็
กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ